กิน กินข้าวโปรนข้าวโปรน
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกัน กินข้าวปุ้นบ่แม่นกินข้าวหรอกพ่อแม่พี่น้องเด้ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นข้าว
อันนี้ก็ผักกาด
มาเฮาสิกินอันนี้เอากินเลยเจ้านะแต่อยากยังกินโดด
ทำไมพี่น้องเบิ่งในนู้นเป็นจุก
โอ้จะล้างน้ำก่อนต้องล้างน้ำจะกิน
อ่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวปุ้นนำกันแซ่บ
สบายดีสวัสดีจะบ่ได้กินข้าวจะกินหมากไม้พี่น้องหมากองุ่นกินหมากองุ่นเด้อพี่น้องมันนักแต่ใหม่ๆกูตัว <laughs> งานดอกมันด้านนะพี่น้องเด้อซื้อมาหาดอนมาเด้อมากินน้ำกันพี่น้องโอ้ยพวกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ๆงามบ่
งามบ่อางุ่นอางุ่
มามามากินเด้อพ่อแม่พี่น้อง
น
เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะต่างประเทศนำกัน
มากินหมักกะเดบน้ำกันเด้อภาษาอันนั้นก็บักบักองุ่นภาษาไทยภาษาลาวก็บักดาแซง
อืม อืม
ภาษาอังกฤษก็ grape เอาพอหลายภาษา
หลายภาษา
<laughs> หลายภาษาเฮาเป็นหลายภาษาเออโอเคมันสมหวานพี่น้องมันไม่ได้กินข้าวปุ้นน้ำเพิ่นดอกกินมะกะเดบตู้นี้ต้องกินข้าวปุ้น
มันก็เลยกินกับข้าวเจ้าพ่อแม่พี่น้องมันฮ้อน
เอามาดูแจ่วนี่ว่าแจ่วกินนะมันก็อยากสมหน่อยหนึ่งมันบ่ได้หน่วยหน่อยน้ำสม
แจ่วตัวนี้บ่แจ่วนี้บ่
มันหน่วยใหญ่มันบานหน่วยน้อยมันสม
แจ่วนี้บ่แจ่วกินส้มนะ
เนาะ
กินมื้อนี้กินข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้อง
เอานี่มาบังหน้ากันเราบอกกินผักแล้วคือเด่นเนี่ยอยู่แคลิฟอร์เนียไปเก็บบักกะเดะพี่น้องไปเก็บได้หลายนะสวนเขาเจ้าสวนเสิร์ชเมื่อจะกิน
จับประตากูเบิ่งมึงทุกคลิปอ่ะ <laughs> มึงเว้ามัน I see you every day.
กินน้ำกันเลยจับปะตา
<laughs>
มากระเดบ พวกเฮ็ดกินแบบไปกาดนะ แค่ข้าวปุ้น ก็บ่กินเบิด
อยากเอาน้ำมันจิ้มมันมาใส่
บ่บ่อยาก
น้ำจิ้มมาพันป่า
บ่ กินมาแล้วเอาพอ น้ำมันก็มีเดี๋ยวมันเฮ็ด เฮ็ดจะได้ไวเดี๋ยวมันปิดเครื่องบัวบางใหญ่พอ ปุ่นนี่ก็งามเลยเนาะ
อืม นุ่มดี
เอาไก่ก็มีกับพันเฮ็ดพันแหนมก็แล้วนะผักก็มีนี่ ผักหอมก็มี <laughs> เนาะ นี่ผัก ผักหอมก็มีมื้อนี้กินอิ่มนะบ่บ่พันดอก กินข้าวอิ่มนะ กินข้าวกับปิ้งซี้น ปิ้งซี้นแห้ง กินหมากไม้นี่แหละบ่ได้กินอันนั้นกินน้ำนอน
เบิ่งก็เลยกินกับข้าวปุ้น แซ่บด้วยพ่อแม่พี่น้อง
นอนนอนมันอยากสมนะ
กินกับข้าวปุ้นเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดไปตัวที่
ฮะ
นอนเบื่อ
เฮ็ดไปได้ใดกินอีหลีนะ มันก็แซ่บ
เออพี่น้อง กินมะกระเดบอันนั้นมักกะแซงใส่อันกระปุ้น
กับข้าวปุ้นเด้อพ่อแม่พี่น้องลองเบิ่งเด้อแซ่บเด้อ <laughs> แนวอื่นหมู่ก็กินบ่ได้เด้ อย่างตัวนี้ไผยังบ่ทันได้กิน
มึงนะพี่น้อง ตึงสม ตึงสม ตึงสมตึงเพชร
เด้อพ่อแม่พี่น้องมันก็เลย ลองเบิ่งเด้อ ไปกินนั่นต้องย่าม
เฮ็ดแปลกหมูโอ้ย
เนี่ย
เอามากระเดบใส่กับข้าวปุ้นพี่น้องมึงดู แปลกบ่พวกเจ้า
ปีสองพันยี่สิบสี่ออกมาต้องกินแปลกหมูจังหน่อย <laughs> แนวอื่นหมู่ก็กินเบิดเลยเด้อ
เฮ้ยให้ตากมึงได้ เอาอีกบ่
อืม
เอาอีกบ่
อืม หลายเบาหวานจะขึ้นนะ
เอา
เป็นไหม
กินข้าวปุ้น
โอ้แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องลองมึงเด้อ <laughs> นี่จะน้อย
กินมะกระเดบ
มันก็เล็บ
มา มากระเดบได้แซงใส่กับอันข้าวปุ้นพี่น้องเอา
อืม แซ่บ
เฮ้ยน้ำตาแตกน้ำตาแตก
บ่จำเป็นจะใส่มะนาว ส้ม หวาน
<laughs>
อืม
ตั้งนานแล้วอยู่เนาะ
<laughs> ลองมึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
ใส่กับน้ำข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นกินกับคัก
ใบมันก็ยังว่าแค่ไหนเลย
อืมอืม
โอ้ยหัวน้ำตาแตกน้ำตาแตก
ก็มันพริกสะพร้อม
เออเอาบักพริกจะอีกเลยมันนี่บักเกนพริกดิบกัดพริกดิบใส่อีก คุณนะ คำละหน่วย ผู้ใดจะมากินกับเพิ่นเนาะแปลกเด้อ แซ่บบ่ เออ
สุดยอด มึงเงาะคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินทั้งใน ทั้งนวลพร้อมยำด้วยกัน
ย่านบ่อิ่มบัดนั้นนะ
มัน
บ่ก็บ่กินได้มั้ย ก็กินอิ่มแล้วก็บ่กินได้นั้นนะ โอ้น้ำตาออกพี่น้องวัวคนตะเคียวกินนั่น บักกะเดบ กระเดบใส่กับข้าวปุ้น บ้านเมืองเขากินบ่ได้อื่นกันเลยในนี้ยังบ่ทันกิน <laughs> มีไปกิน
อืม แนวอื่นหมู่กินเบิดเลยเด้
อิ่มแล้วเด้มักกะเดบกัน
จุ่มบ่ เสือร้องไห้บ่
แร่
งัวน้อยเกือกตมบ่อันนี้ก็มักกะเล็บ เกือกกับข้าวปุ้น
บ่ได้เฮ็ดสลัด
อืม
สลัดหมากไม้ แอปเปิลก็มี มะเกี้ยงก็มี เฮ็ดสลัด
ไปกินลองมึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยามเด้แซ่บ
กินดอกบ่แม่นแนวมา
อืม เข้ากันนะ
เขาก็บ่แม่นแนวเขาบ่กิน กินทั่วทีปทั่วแดน โอ้ยอยากกินน้ำหวานแต่บ่ได้กินนะ ซื้อมากระเดะมากินนะก็เลยบ่ได้กินน้ำหวานนะ เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นมันหวานแท้ดอกมันส้มหวาน
กินไปสิละพอให้พี่น้องได้หัวนำ
พี่น้องก็ว่าบ่นี่บ้าบ่
<laughs>
บ้าคนละเรื่อง เอาอยู่บ่
พอละยันเบาหวานขึ้นได้
<laughs> พอได้เอาไว้แล้วนี่ ซื้อมาถุงหนึ่งห้าดอลพี่น้อง
อื ม
ตรงหนึ่งห้าดอน
แซ่บๆเลยพ่อแม่พี่น้องลองมึงเด้อลองเบิ่งบ่ลองบ่ฮู้
เอาไปกินกันไปป่นบ่เอาป่นบ่ไปเอาเกลือเครื่องเวทเอาใส่เอาเกลือใส่จะว่าไปมากินมะเขือ
อืม โอ้โหฮ้อน
ไปกินโอ้ยมันยังหอนจะใส่นะ
อืม
ทานเย็นก่อน
ไอ้แมงก่อนก็ได้
ก็สิเอา
อืมก็แซ่บประมาณนี้
มาเคียไปกินกับป่นป่าพี่น้องมาเคียเคียมาเคียข้างกบซื้อมาเนี่ยหาหกดอนผักนี่คันบ่ได้กินมามื้ออื่นข้าวปุ้นย่างสิเฮ็ดสปริงโรลกินผักหอมก็กินนะบ่ได้
ก็เลย เพิ่มเกล็ดไปเมียนละ
เด้
มันขึ้นมาใส่ในสักสองสามหน่วย
อ้าวมากินหลายแท้มื้อนี้
มันแซ่บเลย
เออกินแปลกหมู่ว่ะ
อืม
มันส้มได้บ่น้อยมันมันบ่ได้สุกหลาย
พอ
อ้าว
กินมะเขือเล็กกับข้าวปุ้น
บ่แม่นแพงดอกบ่อยากกินหลายเลือดหวานขึ้นน่ะบ่ดีก็ยังบ่กินหลายมันย้านเลือดขึ้นยันกินข้าวปุ้นกับบักกะเดะเฮ็ดเหยื่อมันผักก็มีนะก็บ่เอาผักใส่
อืม ว้าวเน่า
โนอันผักกะหล่ำซอยน่ะ
เออกินเบิดละ
โอ้ยกูลืมบอก
อืม
ลืมบอกเพิ่นผักซอยก็มีผักกะหล่ำมันเหยื่อมัน
เขาเห็นเขากินเขาเช็ดลองกินลองเบิ่ง
โอ้ยอันนี้เขากินดอก
ลองมึงเด้อพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนี่ยใครบ่เคยกินข้าวปุ้นกับมะเขือเทศเข้ากันดีอืม
บ่มีไผกินแปลกคือเจ้าหรอก
อืม
ผักนี่พอแล้วว่าเอามาใส่ขึ้น
เน่าเจ้าใช่
บ่มื้ออื่นสิเฮ็ดอันสลัดโดกินเน่าอีสานจำนังเน่า
เน่าเน่า เน่า เอาไปใส่มันเป็นน้ำตอนที่เน่า
อ้าวมื้ออื่นมาก็กิน
เนาะไปใส่กัน
เอาไปไว้ใส่ด่ะมื้ออื่นเขาสิห่อสปริงโด
ใส่ถ้วยไว้ตู้เย็น
ถ้วยบักใหญ่เนาะก็สร้างว่ามันสิเน่าอยู่ไสอีหยังสิเน่ามันผักดีกับว่าเน่า
ใช่เอาเส้นมันแห้งสุดเนี่ยฮะโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องติดตาม
เฮ้ยเอื้อมพอ
โอ้ยขอโทษหลายๆกินข้าวปุ้นกับมะเขือเทศลองเบิ่งแซ่บพ่อแม่พี่น้องมันมันมันอยากออกส้มๆหวานๆนะ
ผิดพลาดประการใด บางหุ่งนี่ก็บ่ได้ตำแต่ว่า
แซ่บหลายอ้าวโอเคเด้อพ่อแม่พ่อพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน เพราะว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนล่ะเอาบ๊ายบาย